สวัสดีค่ะสวัสดีวันจันทร์ค่ะวันนี้มีหลานมาเล่นด้วยค่ะเอาหลานวันนี้ไม่ได้ออกไปไหนเหน็นด <He n S 2> อ,อกไม้สวยๆ <ไป S 1> ก็เลยไปไหน,ไไหนออกไปเที่ยวข้างนอกจ้าจ้าเ <c oughs> บบกำลังหัดพูดจ้า มาอยู่กับยายพูดภาษาภาษาไทยได้นิดหน่อยอยู่กับพ่อกับแม่ก็พูดภาษาของเขานะคะพูดกับหลานก็มีความสุขค่ะแฟมินาปรยายอยนะครับครับดีครับอะไรดีครับ แม็กซี่เ <laughs> บเบ้จกาฮะวิอ,ะวอยากให้เห็นหน้าร้านแต่ว่าพ่อแม่เขาไม่ให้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 ออกให้ออกยูทู e เพราะว่ากดเกนมันก็มีแล้วตรงนี้ขึ้นไม่ได้จ้ากลัวบอกกลัวบาสเกตบอโเปตี้วีสติโปกเปตี้ไปแล้วจ้าเข้าในห้องรับแขกแล้วดูลีดูลีด,ดองดูครินิแบบยยเบ Ya peso sit potoa, okay? Yeah, Fa kan. okay. In order mm -hmm. in order. Mm -hmm. ah. Na la. de metong le casserole. de right. Ah.

Saucisse, il y a fait pas mettre de lune, d'accord Non, non, pas mettre de lune. Mettre de l'eau un peu, après bouillon. Bouillon de saucisse. Bouillon de saucisse. Après de l'eau partie, de saucisse dedans, c'est tout bien cuit, tout le viande, c'est faire de, de mousse. Comme de mousse. C'est très très bon, ok un peu. D'accord? un peu, après fini. Après, manger avec quoi? Saucisse. Saucisse, avec quoi? de pâte Des avec le de pâtes ou des riz? Hein? Avec... Oui. Non, c'est de... Ya, de avec quoi? de nuit? de pâtes, ou des de riz? Avec du lit? Pas de pâte Attends, oui. il y a pas de pâte là-bas. On hein? a une petite casserole. Mettre l'eau. Le right. Mettre l'eau. Manger Le right. bon, avec de saucisses. Voilà. Hop, attention. De l'eau.

Yes. <laughs> Prends de l'eau. Attends mais pas pardon. J'ai mis de l'eau. Ouais, Bouillon un peu. Beaucoup. Beaucoup, pas beaucoup. Pas tant bien, que bébé. Boulon d'abord, ok? Voilà. Voilà. Combien tu veux Combien de minute Pas de combien tu veux pas manger Mata buyung Alah metek kemsak Alah Wow Itu sih Itu sih pakai kopi ini Dok mesos sih Alah Hmm de pâte un peu sel un tout petit peu sel d'accord okay. un tout petit peu sel dans le pâte voilà mm -hmm. bah attends 7 minutes 7 7 minutes de pâte et de saucisses c'est 15 minutes mm -hmm. Mm -hmm. <laughs> tu crois que c'est pas mal? Hein? C'est très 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 bon. Après, pas de manger. Ok? Attends, 15 minutes. Ok? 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 Oui? Oui? Quel bon? Oui? Quel bon? Oui? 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 Après, il y a fait de coussines pour pépé manger. Il y a fait petit de poulet. Mettre dans le cote-cote mini de la poulet. D'accord Oui <laughs> Fait de petit de poulet pour la cousine pour mini. C'est bon, déjà Le bouillon. Des pâtes. Oui, des pâtes passent encore Bébé. gueules. Des pâtes passent encore. Ceci.

Je fais de, de pâtes avec ce site pour ma petite, mon midi. Lui la dit, c'est bon, pas bon. C'est bon, pas bon. C'est bon, pas bon, bébé. Oui. <laughs> oui. อร่อยไหมครับ <moder ne> อร <iah> ่อยไหมครับดูค่ะ <perk nationale prayed> วันนี้พาล้อนทำกับข้าวแต่ระวังมากที่สุดก er ็คือการ อย่าให้เด็กเข้าใกล้กับหม้อน้ำร้อนหรือหม้อน้ำมันที่ทำกับข้าวเพราะฝึกหลานดูให้หลานดูการทำกับข้าววันละเล็กวันละน้อยแต่ระวังในการทำกับข้าวระวังมากที่สุดค่ะ จะเป็นการทำกับข้าวให้เด็กหรือว่าการทำอะไรกับเด็กๆให้ระวางมากที่สุดนะคะวันนี้ฝึกหลานหัดหลานดูให้หลานดูค่ะให้หลานดูการทำกับข้าวดูไปวันละนิดวันละหน่อยให้เด็กรู้นะคะ แต่ต้องระวังไม่ใช่สิ่งที่ดีแต่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่าเด็กมันยังไม่รู้เรื่องอะไรยังทำอะไรไม่เป็นเด็กกำลังทดลองตัวเองนะคะการการทดลองจับโน่นจับนี่ทดลอง ทำทุกสิ่งที่ใกล้มือนะคะแล้วก็ควรเลามัดระวังนะคะนก่อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับดูท่าทางหน้าอร่อยเพราะว่าเขาชอบกับกับซูชิหรือไส้กรอกอาอกาสหน้านะคะ พาหลานมาทำกับข้าวฝึกหลานทำกับข้าวในการทำกับข้าวค่ะทำสิ่งเล็กๆน้อยๆให้เขาให้เขาทานนะคะให้เขาจินลองดูแต่เขาก็ชอบค่ะเอาโอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะกสว<า>ัส <laughs> ดีครับอะไรสวัสดีครับ <laughs> พูดยังไม่เก่งค่ะเรียกป้าป้ามามองได้เป๊ะๆได้เรียกยายได้แต่พูดเยอะไม่ค่อยได้ค่ะมองพูดได้เป็นบางคำกับปาซอสซิสดูดรีดูโลค่ะซสซิสอ่ะซสซิสสิบองอังกอร์ อะต้องอะตองอันเปว้าละ่ะก็จะเที่ยงแล้วค่ะเหลืออีกสิบนาทีก็เที่ยงแล้วแต่ว่าหิวก็เลยให้กินก่อนหิวก็เลยให้กินก่อนกินอิ่มพอดีถ้าปิเป้เปโอตาเข้ามาบ้านกินข้าวเที่ยงกินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วก็ก็นอนพักผ่อนหน,หน้อยนึง เด็กก็นอนค่ะเด็กนอนประมาณชั่วโมงหรือสามสิบนาทีก็ดีแล้วค่ะตอนตอนบ,บ่ายๆของเด็กพักผ่อนนะคะเอาโอกาสหน้านะคะถ้ามีโอกาสก็จะพาหลานเดินเล่นหรือว่าออกไปอยู่ข้างนอกอ่บันลงงนะคะออกไปอยู่ข้างนอกบันลงงเก็บใบดอกไม้แห้งเก็บดอกไม้แห้งทิ้งขยะนะคะ สวัสดีค่ะกูอยากให้ดูหลานเต็มตัวแต่ว่าไม่กล้าค่ะได้ดูนิดหน่อยวันนี้ตามกฎของ YouTube แล้วก็ถ้าพ่อแม่หรือผู้ปกครองเขาไม่ให้ไม่อนุญาตเราก็ทำไม่ได้ค่ะยายแฟร์โฟโต Oke, okay, bye bye, bye bye, Au biang to, bon appetite baby.